สวัสดีครับ แฟนเพจตะวัด Channel หรือว่าอะไหล่เก่าเฮียวัดนะครับ มาเบิ่งรถนอกกระแสนะครับ รถบ่เล่นกันดอก เบิ่งทรงแล้วลงขายโดนแล้วบ่มีคนเอา ในช่องก็อยากมักรถแบบนี้แหละครับ หารถแบบนี้แหละ ใช้งานได้ปกตินะครับ เขาวางเครื่อง BLR มา อันนี้เป็น Yamaha YL ไฟหน้าไฟท้ายออกหมด ระบบได้ปกติ แต่เลื่อนไมล์บ่ขึ้นนะครับ สายไมล์มันบ่อันนี้ มีสองคัน คันนี้มีตะแกรงหลัง ตะแกรงหลังนี่แพง ตะแกรงหลังตัวนี้800-900 อันนี้ก็โครงคลาสสิกคือกันครับ คันนี้ก็ได้ วางเครื่องไลฟาน 110 มา ใช้งานได้ทั้งสอง แปลกว่าไปลงขายก็ถูกๆหนึ่งเด้ หากว่ามีคนเอาเนาะ เขาก็เงิดอยู่ดอก ถามแล้วก็บ่เอา แต่ว่าก็รถขี้ร้ายจั่งใดบ่ บ่มีคนมักรถ ทั้งเครื่องนี่เป็นเครื่องจีนเนาะ เครื่องไลฟาน แต่ความรู้สึกผมว่า เครื่องตัวนี้ใช้งานดี ใช้งานดี ก็โอเคอยู่ ตัว 110 ซีซีตัวนี้ โอเคอยู่ ปกติตัวนี้ถังนี่สิเป็นถังสองที ถ้าเป็นเครื่องสองจังหวะ แต่ว่าถังนี่เขาบ่ได้ใช้ละ เขาชุบอันซื่อให้มันตกแต่งงาม แต่ถังบ่รั่ว อันนี้ถังใช้ได้ปกติ แต่ลองจนว่าน้ำมันหมดละ ทันได้เติม อันนี้ล้อ 17 นิ้วนะครับ เขาชุบมา ล้อขอบ 17 ดุมชุบแต่งมา คันนี้สิแต่งมาในระดับหนึ่งอยู่ดอก เก็บรายละเอียดมา มีตะแกรง แร็คท้าย เบาะ ถัง เปิดปิดใช้งานได้ คันนี้บ่มีกุญแจ สตาร์ทได้เลย เครื่องไลฟานก็บ่แม่นขี้ร้ายนะครับ เครื่องนี่บ่เยิ้มบ่หยัง โอเคอยู่นะ มาคันแดง ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังครบหมด ไฟตาออก แต่สีบางคนเขาเจ้าเฮ็ดสีมาแล้วล่ะ เคยเก็บสีมาเทื่อหนึ่งแล้ว แต่มันเป็นสนิมนี่งาม อันนี้ผมมักสนิมแบบนี้แหละ ก็เลยบ่อยากเฮ็ดอิหยัง เขาเจ้าบอกว่าเฮ็ดสีใหม่แหน่ บ่ ผมบ่อยากเฮ็ด เพราะว่าจั่งซี้มันคักแล้ว มันงามแล้ว มีคนมักคือผมบ่วะ หรือผมมักอยู่ผู้เดียว เลยขายบ่ได้ นี่ ผมมามักจั่งซี้พี่น้อง นี่ มักจั่งซี้เลยนี่ เครื่องบ่เดิมก็ช่าง คนติว่า เฮ้ย เครื่องคือบ่เดิม วางเครื่องมาใหม่ อันนี้อันนั้น นี่ทั้งสองคันนี่ ผมก็ว่า มันก็ ถ้าเครื่องเดิมมันก็ โอ้ จักสิจั่งใดเนาะ จักชุดไฟจักหยังเป็นระบบทองขาวหมดทั้งสองคันเนาะ วางเครื่องใหม่มันก็ขี่ได้อยู่เดะล่ะ มีแต่คนติ มาซื้อมีแต่ถามตินั่นตินี่ วางเครื่องใหม่ เพราะว่าหมู่เจ้าสิเอาอิหยังสิ ถ้าเอาความเดิมก็ไปหารถเดิม มันก็บ่อึดดอก มันหั้งแพง แต่คันนี้ผมขายสองคันนี่ เอาขายตอนนี้ มันมีคนเอาเนี่ย สองคันเนี่ย บ่ถึงหมื่นครับ บ่ถึงหมื่นเลย จัก 9,500 เลยผมก็ว่าไปแล้วล่ะนี่ ลุบทึนซ้ำ นี่ มักความเก่าจั่งซี้ นี่ สวิตช์บ่ได้ต่อนะครับ แต่ก็โยกซ้ายขวาได้ โช้คก็มี เรือนไมล์ก็เดิม Made in Japan พู้นเดะล่ะ มันตั้งแตกลายงา พู้นน่ะ สีแหม ผมสะออนแต่สีนี่ สะออนแรง นี่ สะออนสีแบบนี้ มักแบบนี้ มักเก่าๆ ซี้ นี่ จะติว่าวางเครื่องใหม่จั่งซั้นจั่งซี้ จั่งซี้จั่งซั้น โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด เบิ่ง เดิมบ่เดิมนี่ มันขี้หยอกกันอยู่นี่ Yamaha YL ครับ น่าจะแม่น YL ล่ะ ทั้งสองคัน บ่มีไผสนใจเลย สองคันนี้ขายบ่ถึงหมื่นครับ สิมีคนมาเหมาบ่น้อเนาะ มีแต่คนมาติว่าวางเครื่องใหม่จั่งซี้จั่งซั้น เอาจริงแล้วเพราะว่ามันใช้งานได้ดีทั้งสองคันน่ะ บ่มีปัญหาหยังเลย ขี่ดี ถ้าพี่น้องสนใจก็จั่งทักเข้ามาในช่องเบิ่งเด้อครับเด้อ พี่น้องสนใจแล้วฝากบอกต่อๆ กันไปนะ เบิ่งนะ คือผมบ้าอยู่ผู้เดียววะ ผมมักแบบนี้ไหม ผู้ใดอยากบ้าคือผมก็ ทักเข้ามาเบิ่งในช่องนะครับ หรือว่าเพจอะไหล่เก่าเฮียบัตหรือ Facebook ก็อะไหล่เก่าตาวัดนะครับ ในช่องตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ตาวัด Channel นะครับ เปลี่ยนเบิ่งใหม่สินำเสนอใหม่ หลายๆอย่าง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ รถเก่าๆนอกกระแส สมัยพ่อสมัยแม่วางเครื่องใหม่ โอเคครับจั่งใดก็ ฝากกดติดตามช่องใหม่ๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ